สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายนะทุกท่าน ท่อเสียงดังนะ อันนี้เป็นท่อรถที่แลกเปลี่ยนกับลูกชายของแม่ก้อยนะทุกท่าน พอดีว่าวัยรุ่นเขาชอบท่อดังเนาะ เออ เขาชอบท่อดังนะ ก็เลยขอเปลี่ยนนะ เปลี่ยนท่อ ขอเปลี่ยนท่อ
ไปเถอะค่ะ ตากล้อง
บ่เฮิมตะกี้
โอ้ ทำไมงูซก
มดกัด มดกัดทุกท่าน เปลี่ยนท่อรถก่อนนะทุกท่าน เสียงดังเหลือเกิน หนวกหู มันก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว นี่ทุกท่าน อันนี้น่าจะเป็นท่อเดิม ไม่รู้มันจะใส่ได้หรือเปล่า มันปัญหาคือไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า <laughs> เอามาซะดิบดี คนละรุ่นกัน กลัวมันจะใส่ไม่ได้พี่น้องเอ้ย ขอให้ใส่ได้ ถ้าใส่ได้นี่ก็จะดีมากเลย เพราะเราจะไม่หนวกหูอีกต่อไป เปลี่ยนท่อรถก่อนทุกท่าน ไม่รู้ว่ามันจะใช่แบบรุ่นเดียวกันหรือเปล่านะทุกท่าน กลัวแบบงัดออกมาแล้วมันคนละอย่างกันนะ รถคันนี้ก็ทนๆ นะทุกท่าน ควันขาวมันเริ่มขึ้นแล้ว น่าจะเริ่มจะใกล้จะมีปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เห็นเขาบอกมันทนนะ ถึงแม้ควันขาวควันอะไรมันก็ยังไปได้อยู่นะทุกท่าน ประหยัดน้ำมันด้วยนะพี่น้อง นี่ถ้าไม่ติดซาเล้งนี่ขี่ได้หลายวันนะนี่ เติมน้ำมันเต็มถังนี่ นี่มันพ่วงซาเล้งมันก็เลยหนัก พอมันหนักมันก็กินน้ำมันสิ จริงๆ รถรุ่นเนี้ยเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยวิ่งจนลืมอ่ะ รถเวฟ และอีกอย่างก็เป็นรถตลาดนะท่าน คือเขานิยมเอาไปใช้ คือคนเขาหารถรุ่นนี้เยอะอยู่ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆ ทุกวันเนี่ยมันเสียแล้วมันซ่อมยาก เขาก็เลยนิยมแบบรถรุ่นเก่าๆ เวฟเนี่ยมันซ่อมง่าย อะไหล่หาง่าย อะไหล่ก็ไม่แพงนะ ข้อดี
ทำอะไรนอนอย่างนั้นน่ะ นอนอ้าอย่างนั้นน่ะ โอ้ ตาจะดูลูกจะนี่น่ะ
หมา
นอนอ้าเลย มานี่ มานี่ มานี่เลย อาหลง อาหลง มานี่เลย มานี่เลย
หมาหลง
กินรู้แต่กินไม่รู้เนาะ
ถ้าใส่แล้วมันเงียบดีก็โอเคอยู่นะท่าน มันก็เวลาคุยกันขับรถมันก็จะรู้เรื่องหน่อย
ถ้าใส่แล้วมันไม่เงียบก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับท่อดิ
มันต้องเงียบสิ เออ ถ้ามันไม่เงียบเนี่ยมันไม่ใช่ มันต้องเงียบ รถมันจะเงียบหรือไม่เงียบมันอยู่ที่ท่อมันนี่แหละ เออ มันต้องเงียบถ้าท่อมันเงียบนะ ถ้ามันไม่เงียบมันแสดงว่ารถคันนี้มันแปลกๆแล้วล่ะ เออ มันต้องเงียบนะท่าน ใส่แล้วไม่เงียบจะใส่ทำไม ฮะ อึ่งร้อง ไอ้ย่า อึ่งจะออกแล้ว ฝนจะตก อึ่งมันร้อง ก็เหมือนจะเป็นรุ่นเดียวกันอยู่นะนี่ มันเหมือนกันอยู่ นี่มันมาร์กเหมือนกันเลยนี่ เออ เหมือนกันเป๊ะเลย
ท่อมันดังเหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้เขาไม่ได้เจาะ รถแต่งนะเขาเจาะ
หยิบถูกอันดีกว่านะ ไม่ใช่เอาอันเก่าไปใส่นะ
ขันในตัวนี้ไว้เหมือนเดิมก่อน น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะทุกท่านเห็นที่มาร์ก อันนี้มันอันเดียวกันเลย รอยใส่ไอ้ตัวนี้นะ มันเหมือนกันเลย ขอให้เสียงเงียบนะ วัยรุ่นเขาชอบเสียงดังเนาะ เออ ผมนี่เสียงดังหนวกหูมากเลย ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบตั้งแต่วัยรุ่นแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งจะไม่ชอบนะ วัยรุ่นผมไม่แต่งรถนะทุกท่าน ดูเขาเท่หรือยังไงกัน มันก็คงจะเท่เนาะ ไม่ใช่ผมไม่ชอบตอนแก่นะพี่น้อง ผมไม่ชอบตั้งแต่เด็กแล้ว มีรถเสียงดังเนี่ยมันหนวกหู คุยไม่รู้เรื่อง ไม่งั้นผมจะขี่รถไฟฟ้าบอกไปโน่นไปนี่ มันรถไฟฟ้ามันไม่มีเสียง มันก็เลยโอเคนะ มันเข้ากันกับผมดี
ใส่ถูกทางหรือเปล่า ไม่ใช่เอา
เข้ากันพอดีเลย หวังว่าเสียงมันจะเงียบนะ ถ้าไม่เงียบรอบนี้ก็ไม่รู้จะว่าไงละ ซื้อคันใหม่ ซื้อคันใหม่อย่างเดียว
ซื้อแล้วรถมือสองอะ ซื้อมือหนึ่งไปเลย
ถูกรางวัลเลยซื้อ ถูกรางวัลที่ 1 ซื้อรถมือหนึ่งมาทำงานจิตอาสา เอามอไซค์มือหนึ่งมาทำพ่วงเลย
ก่อนจะถูกรางวัลที่หนึ่งจะถูกเวลาจะได้ไหมล่ะชาตินี้ โอเค ประมาณนี้
เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะทุกท่าน
ลองเลยจ้า เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ทำไมเร็วจัง
อ่ะ FC ตั้งใจฟังนะฮะ ผมจะลองเครื่องแล้วท่าน ตั้งใจฟังนะทุกท่าน อย่ากระพริบตา ฮะ จะว่ามันเหมือนเดิมหรือเปล่า
เหมือนเดิม
มันก็เงียบกว่าเดิมนะ ค่อยว่านะ เออ มันเงียบอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะ เสียงได้อยู่ นอกจากปิดท่อไว้อะ แบบนี้นี่ นี่ ถ้าปิดเสียงแบบนี้นี่โอเคอยู่ท่าน ถ้าปิดท่อไว้แบบนี้เนี่ยโอเค ก็โอเคอยู่นะ เสียงเงียบขึ้น แต่ก็ดูเหมือนดังๆ ดังๆ เหมือนเดิมอยู่ แต่ว่ามันดีขึ้นนะค่อยว่า อ่ะ โอเค เบื้องต้นก็ดีขึ้นแหละทุกท่าน ไม่รู้ดิ ดีขึ้นหรือเปล่า ดีอยู่ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ